หนุ่มไมค์ ภัทรเดชเดินหน้าส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อรับมือและสู้กับการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องค่ะ โดยล่าสุดไมค์ได้ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนการพัฒนาวัคซีนไทย ChulaCov สิบเก้า ให้กับกองทุนวิจัย และพัฒนาวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทค่ะ ไมค์ยังฝากขอบคุณและเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยรักษาและหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่ค่ะ
สวัสดีครับ ไมค์ ภัทรเดชนะครับ วันนี้ฮะไมค์ก็ได้มีโอกาสไปมอบเงินสมทบทุนนะครับ เพื่อพัฒนาวัคซีนเพื่อคนไทยให้กับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะแพทยศาสตร์นะครับ ยังไงช่วงนี้ถึงจะคลายล็อกดาวน์แล้วนะครับ แต่ทุกคนก็ยังต้องดูแลตัวเองนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนนะครับ ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ สู้ๆนะครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมอง อยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่า มันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก